พวกเราคือพลังของวัยรุ่น สร้างการเปลี่ยนแปลงทุกคนทุกแห่งร่วมออกแบบชุมชนให้มันปลอดภัย ลดอุบัติเหตุทาง
ไฟท้ายชัดเท่ากับชีวิตไม่ดับ มือใหม่หัดขับไม่ใช่หัดซิ่ง
เปิดเทอมนี้ บิดขับดีไม่มีดราม่าครับ
เทคโนโลยีดิจิทัลคือเครื่องมือสร้างนวัตกรรมอันสร้างสรรค์ช่วยมาลดพฤติกรรมเสี่ยงด้วยการสวมหมวกนิรภัยยกระดับให้ทุกคนรู้จักป้องกัน พลังคนรุ่นใหม่สวมหมวกนิรภัยพลังคนรุ่นใหม่ดื่มไม่ขับพลังคนรุ่นใหม่ไม่ขับแล้วเราคือเครือข่ายสร้างวัฒนธรรมเพื่อถนนที่ปลอดภัยให้กับเราทุกคนเริ่มที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้กับพฤติกรรมเสี่ยงต่อตั้งตัดไปพลังคนรุ่นใหม่ต้องพร้อมใจสื่อสารและรับผิดชอบสังคม พลังคนรุ่นใหม่ พลังคนรุ่นใหม่ สวมหมวกนิรภัย ยกระดับมาตายเป็นการสื่อสารช่วยมาลดพฤติกรรมเสี่ยงในพลังคนรุ่นใหม่สวมหมวกนิรภัยพลังคนรุ่นใหม่ดื่มไม่ขับพลังคนรุ่นใหม่ไม่ขับแล้วเราคือเครือข่ายสร้างวัฒนธรรมเพื่อถนนที่ปลอดภัยในชีวิตทุกๆวัน พลังคนรุ่นใหม่ สร้างความตระหนักถึงอุบัติเหตุเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นใหญ่ป้องกันและแก้ไขด้วยใจเรา DesignForChange ช่วยได้ พลังคนรุ่นใหม่ สวมหมวกนิรภัย พลังคนรุ่นใหม่เดินไม่ขับ
ปัจจุบันนี้นะคะประชาชนน่ะยังมีความรู้ความเข้าใจเรื่องวินัยจราจรน้อยมากทำให้เห็นว่าคือเกิดอุบัติเหตุขึ้นในท้องถนนทำให้มีผลเสียต่อคือเสียต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน ถ้าเกิดสสส.ได้นำความรู้ดังกล่าวนี้มาให้ความรู้กับเยาวชนหรือผู้ปกครองเนี่ยเขาจะได้มีความรู้ทำให้อุบัติเหตุที่จะเกิดในท้องถนนน้อยลงแน่นอนค่ะ